สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เคเช่นเคย แล้วก็คลิป pick a card ฉบับสั้นนะคะ ในหัวข้อคำถามที่ว่าวันนี้ตอนนี้นะคะ ที่คุณดูคลิปอยู่เนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ มีการ์ดสี่ใบเป็นตัวแทนไพ่สี่กองให้เลือกเนาะกองที่หนึ่งจะเริ่มจากซ้ายมือเค้กเสมอนะคะ คือใบนี้กองที่หนึ่งนะคะสอง สาม สี่เลือกได้เลยค่ะ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเดี๋ยวเอื้อมมือไปหยิบ ปึ๊บ อืม อืม เตรียมไพ่เตรียมไพ่มาเริ่มเลยนะกับเพื่อนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้เนาะ เอ่อกองนี้นะคะ ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ พิจิกนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นั่นเองนะคะ ถามว่าตอนนี้เขารู้สึกหรือว่าคิดยังไงกับคุณนะคะ ตามไพ่นะ เขาไม่ได้เก็บเรื่องคุณมาคิดเลย ไม่ได้รักไม่ได้คิดถึงไม่ได้มีเวลามาคิดเรื่องคุณด้วยนะคะ ถ้าหากเป็นความสัมพันธ์ที่เลิกคุยกันไปแล้วบล็อกกันไปแล้วจบกันไปแล้วเนี่ย สำหรับเขานะ ตอนนี้นะ มันจบจริงๆนะคะ ไม่ได้แบบว่ายังผูกพันหรือว่ายังนึกถึงอะไรอีกนะคะ ก็คือสำหรับเขาอะจบไปแล้วนะคะ โอเค ไปต่อนะ กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองหรือคนที่เลือกการใบนี้นะคะ ตัวคุณหรือเขานะคะ อาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เมษสิงห์ธนูนะคะ หรือ กุมนะคะ เมษสิงห์ธนู หรือว่ากลุ่มนะคะ ถามว่าตอนนี้เขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ตัวเขารู้สึกว่าสำหรับคุณกับเขาอ่ะมันเป็นช่วงที่แบบกำลังชิลๆไม่ได้คิดมากนะคะ ตัวเขาก็เหมือน เหมือนกับกับคุณน่ะยังไม่ได้รัก ยังไม่ได้ชอบ ยังไม่ได้หลงขนาดนั้น ยังชิลๆยังเรื่อยๆ ยังไม่ได้อยากจะคิดพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ แต่ก็ไม่ได้อยากจะหายไป ขอชิลๆ ขอทำความรู้จักไปก่อนเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ เค้กมองว่ากองเนี้ยเขายังไม่ได้คิดถึงคุณขนาดนั้นนะ ถามว่าถ้าทักไปคุยหรือเขาทักมาหรืออะไรเงี้ยก็ก็คุยได้ปกตินะคะ เหมือนเหมือนช่วงคนที่กำลังชิลๆอ่ะอืมไม่ได้คิดมากอะไร เค้กรู้สึกว่าคนคนนี้ยังไม่ได้รักยังไม่ได้ชอบคุณ แต่ว่าถามว่ามีโอกาสไหมในอนาคตก็มีโอกาส แต่ว่าอย่าไปรีบนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า นะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงก็นั่นแหละยังไม่ได้ชอบยังไม่ได้รัก แล้วก็เนี่ยขอเรื่อยๆ ขอทำความรู้จักก่อนประมาณนี้นะคะ โอเค ไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองที่สามนะคะ หรือคนที่เลือกการใบนี้นะคะ สำหรับกองที่สามตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะมีนกรกฎพิจิกเนาะแล้วก็พฤษภ กันมังกร อืมพฤษภกันมังกรเหรออืมประมาณนั้น ถามว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เป็นไปได้สูงมากว่าคนคนนี้อาจจะเคย ไม่คิดที่จะมีความรักหรือว่าเคยไปเลือกคนอื่นมาก่อนหรืออะไรประมาณเนี้ย เอาเป็นว่าถ้าที่ผ่านมาเขาไม่ชัดเจนหรือว่าเขายังไม่ make a move หรือยังไม่ได้ทำอะไรมากมายในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เนี่ยตอนนี้เขารู้สึกว่าเขามั่นใจแล้วว่าว่าที่แฟนเขาคนต่อไปอะไรเงี้ยน่าจะเป็นคุณ แล้วก็เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งอยากขอคบเป็นแฟน หรือบางคนเป็นแฟนกันอยู่แล้วเนี่ยเขาคิดจริงจังอะนะคะ อยากจะขอแต่งงาน อยากพาไปเจอพ่อแม่อะไรประมาณนี้นะคะ คือเหมือนกับสำหรับเขานะ เอ่อคุณอะ ดีกว่าทุกๆคนที่ผ่านมา ดีกว่าแฟนเก่า ดีกว่าทุกๆคนที่เขาเคยเจอมาในชีวิตอะค่ะ อืม ประมาณนี้นะคะ ดังนั้นเครู้สึกว่าเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปอีกขั้นหนึ่งแล้วก็อยากรู้จักแบบจริงจังเลย อยากคบแบบจริงจังนะคะ โอเค ประมาณนี้ ไปต่อกันเพื่อนที่เลือกกองสุดท้ายหรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ มีนกรกฎพิจิกนะคะ เมถุน ตุล กุม แล้วก็มังกรพฤษภนะคะ ถามว่าตัวเขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกชอบ แล้วก็มีความรัก มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ บางคนเขาอยากขอโทษคุณด้วยนะ แต่เหมือนคุณไม่อยากคุยกับเขา เหมือนคุณแบบตั้งแง่ใส่เขา โกรธเขาหรือเปล่า หรือว่าบล็อกเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือเขาอยากกลับมาคุยด้วยนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เขาเคยเลือกสิ่งอื่นทางอื่นคนอื่นที่ไม่ใช่คุณอะไรเงี้ย ตอนนี้เขาพร้อมแล้วนะที่จะเลือกคุณนะคะ อยู่ที่คุณแล้วแหละว่าคุณจะปลดบล็อกเขาไหม จะให้โอกาสเขาหรือเปล่า หรือคุณจะตัดเขาออกจากชีวิตนะคะ อันนี้ก็ลองดูเนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ